วันนี้มีถั่วพูนะคะกับถั่วฝักยาว มันสีเขียว พอดีมีแครอทก็เลยเอาแครอทใส่ไปด้วยค่ะ มันจะได้สีสวย จะผัดกะปิ ถั่วฝักยาว ถั่วพูนะคะ แล้วก็ใส่แครอท แล้วก็มีหูหมู ไอ้น้ำพริกเขาก็จะมี กะปิ หอมแดง กะปิสัก เอ่อ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็หอมแดงห้าหกหัวขนาดกลางนะคะ แล้วก็มีพริกขี้หนู จะเอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่ แต่นี่ใช้พริกใหญ่ช่วย ช่วยสีด้วย แล้วก็ไม่ให้เผ็ดจัดนะคะ แล้วก็เตรียมน้ำมันหอยไว้ น้ำปลานี่ก่อนจะใส่เนี่ยเราชิมก่อนนะคะ เพราะกะปิเนี่ยบางทีเค็ม ถ้าเผื่อใส่กะปิ ใส่น้ำมันหอยเข้าไปแล้วมันยังไม่เค็ม ก็ค่อยเติมน้ำปลาได้นะคะ ตำหอมกับกะปินะคะ ตำหยาบๆนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยป่นเข้าไปหนึ่ง หนึ่งช้อนชาค่ะ หนึ่งช้อนชาใครชอบมากจะใส่ช้อนชาครึ่งก็ได้นะคะ มันจะได้หอม คนจันทร์ใส่เยอะๆ <laughs> พริกไทยเราไม่ปนนะคะ พริกไทยล้วนๆ ค่ะ ตำหยาบๆ
ใส่น้ำมันเข้าไป ประมาณ เอ่อ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผัดหอม กับกะปิที่ตำไว้ เราจะเอาพริกลงโขลกก็ได้ค่ะ แต่ไม่อยากให้มันเผ็ดมากนะคะ เราก็เอาบุบๆ แล้วก็ใส่พริกแดงลงไป ให้มันสวยค่ะ ไฟปานกลางนะคะ ผัดให้หอมค่ะ น้ำล้างครกนะคะ ใส่น้ำล้างครกลงไป เร่งไฟหน่อยค่ะ แล้วก็เอาผักที่ลวกไว้ลงใส่ ใส่พริกไทยลงไปด้วยนะคะ ใส่หูหมูน้ำมันหอยลงไปผัด ค่ะ แล้วก็ชิมรสนะคะ จะเค็มนำ แล้วก็หวานตามนิดๆนะคะ ถั่วผัดกะปินะคะ
ผัดกะปิ ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราใช้ทั้งถั่วพูถั่วฝักยาวและใช้แครอทแต่งสีค่ะผัดกับหูหมู นะคะ สนใจ กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ